สวัสดีนะครับวันนี้วันพุธที่ 27 นะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับวันนี้ อยู่กับช่างทีน2คนนะครับวันนี้ วันนี้นะครับก็มีน้องๆนะครับทักถามเข้ามานะครับกับเวฟ 110i ที่ผมลงขายนะครับ เป็นเวฟ 110i ปี 2011 นะครับก็ขายในราคา 9,000 นะครับมีเอกสารมีอะไรพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะครับก็ ลองเข้าไปดูเลยนะครับ ในเพจนะครับผมลงเมื่อเช้านะครับสนใจประการใดก็ทักสอบถามได้เลย เบอร์โทรก็มีให้ติดต่อ นะครับ ก็ วันนี้นะครับพามาดูนะครับเจ้าเวฟ 125i ปลาวาฬคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการก่อนนะครับก็มี นี่ ก็มีชุดโซ่สเตอร์นะครับ ผมให้ Tawan ใช้ Tawan เลยนะครับทนนะครับแล้วก็มีเบรกหลัง นะครับแล้วก็มีเบรกหน้าแล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ช่างทีมถ่ายน้ำมันเครื่องกับ เปลี่ยนเบรกหน้าแล้วนะครับ เบรกหน้านะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับนี่ไม่มีเหลือ เดี๋ยวมาดู โอ้ หน้าฝน ยังว่านะครับ นี่หน้าฝนนะครับ โอ้ เบรกหน้าหมด มาดูสเตอร์นะสเตอร์นะครับ นี่ไฮไลท์เลยนะครับเจ้าของแกเกือบมาไม่ได้นะครับมาประชุมนะครับ แกบอกว่าช่างรถผมมันขี่แล้วมันตรึดตรัดตรึดตรัดตรึดตรัด ไม่รู้เป็นอะไรบิดไม่ไปมันดังครอดครอดครอดนะครับแกไม่ค่อยรู้นะครับ ก็เลยบอกพี่ครับสเตอร์หมดแล้วนะครับไม่มีเหลือนะครับ นี่ แล้วก็ข้างหน้าก็เสียงพระเบรกนะครับหมดนะครับ เบรกหลังนะครับก็หมดนะครับเบรกดังอีกอีกน้ำมันเครื่องด้วย ก็ มาดูนะครับ ซ่อมบำรุงนะครับ ซ่อมบำรุงนะครับวันนี้กับเจ้าเวฟปลาวาฬ LED 125i ผ่านการใช้งานมาแล้ว 39,687 กิโล นี่ตอนนี้ช่างทีนก็กำลังเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหน้า ช่วงนี้นะครับพายุเข้าเมื่อวานนะครับตกทั้งวัน วันนี้นะครับก็จะมีทีท่าว่าจะมาอีก กรมอุตุนะครับประกาศ3 วัน นี่คันนี้นะครับก็ยาง จะไปหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าท่านเจ้าของแกเป็นผู้ชายนะครับแต่ อย่างว่า ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสักพักหนึ่งนะครับขอเวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ จัดการเปลี่ยนแปลง ซ่อมบำรุงให้นะครับ ขอเวลานะครับเดี๋ยวจะช่วยช่างทีนนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับพับเบรก น้ำมันเครื่องเติมหรือยัง น้ำมันเครื่องเติมแล้วนะครับ ทีนี้สเตอร์กับพับเบรกหลังนะครับ โอ้นะครับ สำหรับชุดโซ่สเตอร์ Tawan นะครับเราจะมีจำหน่ายนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ชุดนี้นะครับกำลังขายดิบขายดีนะครับเนื่องจากว่าใช้กับรถพ่วงรถซาเล้งรถไอติมนะครับบรรทุกหนักๆนะครับนี่ โซ่นะครับรับน้ำหนักได้สบายนะครับลากจูงได้สบายนะครับ ทนถึกไม่ยืดง่ายนะครับแข็งแรงนะครับ นี่เลยนะครับ ยังมีจำหน่ายนะครับอย่างต่อเนื่องสนใจสามารถทักสอบถามได้นะครับต่างจังหวัดเราก็ส่งนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตกำลังดังนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ กับชุดโซ่สเตอร์ Tawan นะครับ นี่นะครับเนื้องานนะครับโอ้โหแจ๋วเลยนะครับ รับประกันนะครับ 24,000 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นรถใช้งานธรรมดาทั่วไปนะครับ2 ปีสบายๆนะครับ รถงานหนักๆนะครับก็ประมาณปีกว่านะครับ โอเคนะครับ ชุดโซ่สเตอร์เบรกหลังน้ำมันเครื่องดิสเบรกหน้านะครับ เป็นการซ่อมบำรุงนะครับหลังจากที่ผ่านการใช้งานมานานนะครับ ไปแล้ว